พี่ก้องครับ นี่คือ report ที่พี่ให้เก็บมาให้ครับ แล้วก็ผมได้ทำสรุปตัวเลขในด้านอื่นๆเพิ่มเติมมาให้ด้วยครับ อ๋อ เออเออเออ ออกไปได้แล้ว ออกไปได้แล้ว เออโจ ที่โจบอกให้เราช่วยเคลมสินค้าของลูกค้าวันก่อนน่ะ จะบอกว่าของใหม่ อ๋อเออแบงค์ งั้นช่วยทำเรื่องติดต่อแล้วก็ส่งลูกค้าต่อให้ที ก็จะบอกว่าเรา จะส่งให้เรียบร้อยแล้วแหละ อ้าวเหรอ โอเค งั้นไม่มีอะไรแล้ว ไม่ไม่ขอบคุณหน่อยเหรอ จุดอ่อนของคุณก็คือการวิเคราะห์ข้อมูล ดูสิเนี่ยทำงานมาไม่ได้เรื่องเลย โห แรงอ่ะ นี่ยังน้อยไปนะ แล้วครั้งหน้าถ้าผมให้คุณทำงานเนี่ย ผมจะไว้ใจได้ยังไง ไม่ได้เรื่อง
กราบสวัสดีชาวเซ็นทรัลกรุ๊ปทุกท่านนะครับ พบกับพี่หนุ่มและรายการ Have a Good Day เหมือนเดิม วันนี้เจอกันใน อี พี ที่มีชื่อว่าช่วยกันเติมไฟเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง แม่วันนี้เปิดมาด้วยสถานการณ์ตัวอย่างนะครับ ที่ดูแล้ว feeling เราก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่เลยใช่ไหมครับ ก็ลองนึกถึงตัวเองดูนะ ว่าเราอ่ะเคยอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นบ้างหรือเปล่า หรือบางทีตัวเราเองเนี่ยกลับเป็นคนที่สร้างเหตุการณ์นั้นขึ้นมา คำถามที่สำคัญก็คือว่าพวกเราลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ การ recognition กัน การชื่นชมระหว่างกันและกันนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าการขอบคุณ การชื่นชม และการส่งเสริมให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ย นอกจากจะเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานแล้วนะฮะ ยังเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเติมไฟ เติมกำลังใจ สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับ มันมีเทคนิคอยู่ เทคนิคจะเป็นยังไงนั้น ตามพี่หนุ่มไปดูกันครับ
พี่ก้องครับ นี่คือ report ที่พี่ให้เก็บมาให้ครับ แล้วก็ผมได้ทำสรุปตัวเลขในด้านอื่นๆเพิ่มเติมมาให้ด้วยครับ โอเคก็ วางไว้ที่โต๊ะเลย ครับ มีอะไรหรือเปล่า มี มีปัญหาที่ค้างคาใจจนไม่รู้จบ ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธอเอ้ย เอิ่ม อะไรเนี่ย นอกจากสรุปตัวเลขเพิ่มเติมแล้วนะครับ ผมยังมีเสนอไอเดียสำหรับแนวทางการแก้ปัญหาของทีมเราด้วยครับ อ๋อ เออเออเออ ออกไปได้แล้ว ออกไปได้แล้ว อืม ทำให้ได้เยอะ ไม่เห็นจะชื่นชมอะไรเลย พี่ก้องครับ นี่คือ report ที่พี่ให้ผมไปช่วยเก็บมาให้ครับ แล้วก็ผมได้ทำสรุปตัวเลขด้านอื่นๆ มาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลยโต้ง ทำข้อมูลมาขนาดนี้ ละเอียดกว่าที่พี่คิดไว้อีกนะเนี่ย อ๋อ พี่แล้วผมก็ได้เพิ่มเติมแนวทางการแก้ปัญหาของทีมเราเข้าไปในนั้นด้วยนะครับ เผื่อจะเป็นไอเดียในการทำงานของเราครับ Oh my god ทุกคน การทำงานของโต้งวันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ ละเอียดรอบคอบ แถมยังช่วยเสนอไอเดีย ให้ทีมสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้อย่างง่ายขึ้นอีกด้วย ขอบคุณครับ <laughs> เฮ้ย ปรบมือ เฮ้ <laughs> ชมต่อหน้าจากใจ พร้อมใส่รายละเอียด ฮัลโหล เออโจ ที่โจบอกให้เราช่วยเคลมสินค้าของลูกค้าวันก่อนอะจะบอกว่าของใหม่ อ๋อเออแบงค์ งั้นช่วยทำเรื่องติดต่อแล้วก็ส่งลูกค้าต่อให้ที อ๋อเออ ก็จะบอกว่าเราจะส่งให้เรียบร้อยแล้วแหละ อ้าวเหรอ โอเค งั้นไม่มีอะไรแล้ว ไม่ไม่ขอบคุณหน่อยเหรอ เฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อนกัน ไม่ต้องเกรงใจค่ะแค่นี้แหละ ฮัลโหล เฮ้ยโจ อ่า ที่โจให้เราช่วยเคลมสินค้าของลูกค้าเมื่อวันก่อนน่ะ อ๋อ เออ เป็นไงบ้างอ่ะ โห โทษทีที่ให้ช่วยกระทันหันเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร จะบอกว่าเรา อ่า ประสานแล้วก็จะส่งสินค้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ลูกค้า happy โห ขอบคุณแบงค์มากๆเลย ถ้าไม่ได้แบงค์ช่วยนะ คงส่งสินค้าให้ลูกค้าไม่ทันแน่ๆอะ สบายมาก เคเคไว้เจอกัน โพสต์ขอบคุณสักหน่อยดีกว่า ขอขอบคุณแบงค์มาก ๆ ที่ช่วยในการดูแลรับเคลมสินค้า พร้อมจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ทันตามเวลา ลูกค้าพอใจในการบริการมาก ๆ แท็กแบงค์ การขอบคุณมีหลายวิธี ถ้าจะให้ดี อย่าลืมใส่รายละเอียดด้วยนะครับ ไพฑูรย์เอ่อรู้ไหมจุดอ่อนของคุณคืออะไร จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ ให้ทำเป็นแข็งแรงเอ้ยเอ้ยจุดอ่อนของคุณก็คือการวิเคราะห์ข้อมูล ดูสิเนี่ยทำงานมาไม่ได้เรื่องเลย โห แรงอ่ะ นี่ยังน้อยไปนะ แล้วครั้งหน้าถ้าผมให้คุณทำงานเนี่ย ผมจะไว้ใจได้ยังไง ไม่ได้เรื่อง ฮ่าทำไมต้องตอกย้ำจุดอ่อนกันด้วย จุดแข็งเราก็มีนะ ฮ่า เอาล่ะที่ผมมอบหมายให้คุณทำงานชิ้นนี้เนี่ยเพราะเชื่อมั่นในความสามารถของคุณนะไพฑูรย์ครับ ตอนนี้ทีมของเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสืบค้นข้อมูล แต่ยังต้องอาศัยความสามารถในการวิเคราะห์เพิ่มเติม แต่ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าทีมของเราสามารถศึกษา แล้วก็เรียนรู้กับ expert ด้านนี้ได้ เดี๋ยวผมจะลองไปปรึกษากับทีมที่เชี่ยวชาญ และลองมาปรับใช้กับทีมของเรานะครับ <laughs> เยี่ยมไปเลยครับ งั้นถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถปรึกษากันในทีมได้ภายหลังนะ ขอบคุณครับ ส่งเสริมจุดแข็งของกันและกัน สร้างขวัญและกำลังใจ
แม่เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากชมสถานการณ์ตัวอย่างไปแล้วนะครับ เห็นภาพชัดเจนกันเลยเนาะ จะขอบคุณทั้งทีต้องมีดีเทลให้ชัดเจนนะครับ ว่าเรากำลังใส่ใจเขา เรากำลังชื่นชมเขาอยู่ในเรื่องประเด็นอะไร ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องขอบคุณกันต่อหน้าที่สาธารณชนนั่นแหละ ขอบคุณให้คนอื่นเขาได้ยินกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปแอบขอบคุณกันในมุมมืดๆ ลูกน้องก็เอ๊ะ ฉันทำผิดอะไรหรือเปล่า ต้องมาชวนกันคุยในมุมมืดนะครับ ที่จริงแล้วไม่ใช่ เราอยากจะขอบคุณเขานั่นเอง ต้องบอกให้ชัดเจนด้วยว่าสิ่งที่ทำดีเนี่ยทำดีต่อใครหรือต่อองค์กรได้อย่างไรนะครับ ทั้งนี้นะครับการที่เราจะสามารถส่งเสริมและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันต้องอาศัยความจริงใจและความใส่ใจซึ่งกันและกัน ซึ่งไม่ได้ยากเลยนะครับผมเราสามารถฝึกตนเองได้ให้มีคนที่คอย recognition คนอื่นอยู่เสมอนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกๆวันเลย เอาไปเลย หนึ่ง นิ้วโป้ง ถ้าไม่พอพี่หนุ่มแถมให้เลยเป็น สอง นิ้วโป้งนะครับ วันนี้นะครับ Have a Good Day ก็ครบถ้วนแล้วนะครับผม ในโอกาสหน้าจะมีสาระอะไรมาคุยกันอีก ต้องติดตามกันทุกๆวันจันทร์เลยนะครับ แล้วพบกับพี่หนุ่มได้ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ